กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าทุกท่านครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นายหัวมหาชัยครับเอาต้นโกสนเข้าใหม่ครับผมนะมาฝากครับไม้สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับต้นนี้สวยงามเลยทีเดียวสยามไดมอนด์ครับเป็นไม้ที่สวยมากครับสามารถฝึกออกแดดได้อยู่แดดได้แบบ 100% ครับผมนะแต่ต้องฝึกก่อนครับผมนี่กระถางใหญ่ๆสีขาวแบบนี้ครับผมนะปลูกในเข่งให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะสำหรับสยามไดมอนด์แล้ววันนี้ครับไม้ใหม่ไม้เกรดเอครับผมนะเอามาฝากกันเลยทีเดียวใครสนใจต้นไหนเรามาดูกันครับกับโกสนสวยๆครับหน้าหนาวแบบนี้กัดสีได้สวยแน่นอนครับเหมือนสยามไดมอนด์ต้นนี้ครับผมนะจากราคา550 บาทให้ไปในราคาเพียง490 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะมีใครรับก็เอาไปครับสำหรับสยามไดมอนด์นะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับราศีธนูครับผมนะราศีธนูเนี่ยเป็นไม้ใบยาวครับนี่ทรงสวยมากเลยนะต้นนี้ เนี่ยใบยาวใบสวยยอดเยอะแบบนี้ครับผมนะอยู่ในเข่งไปถึงก็ประดับหน้าบ้านได้เลยทีเดียวครับ นี่จาก550ครับให้490 บาทครับผมใครสนใจก็เอาไปได้เลยครับ490จัดส่งฟรีครับตามด้วยต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ครับ ดาราจักรครับผมนะนี่สวยมากพี่น้องครับนะแล้วก็มีก่อนใครกันเลยทีเดียวครับสำหรับดาราจักรครับผมไม้ต้นนี้ฟอร์มสูงสูงครับไปเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วยนะพี่น้องนะไปโชว์หน้าบ้านนี่ไม่อายคนแน่นอนดาราจักรครับแล้วนี่ฮะแล้วบิดเป็นเกลียวแบบนี้ครับผมนะให้ไปในราคาเพียง650 บาทจัดส่งฟรีครับนี่ฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับตามด้วยต้นนี้ครับผมนี่สวยไหมกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับผมต้นนี้ครับใจแอนฮะใจแอนสวยๆแบบนี้ครับจาก350 บาทให้ไป280 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะใจแอนครับผมตามด้วยต้นต่อมาครับผมต้นนี้ฮะ นะเป็นไม้แดดแบบ 100% นะนี่สวยไหม190 บาทส่งฟรีครับแส้ม้าครับ190จัดส่งฟรีครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับแส้ม้าครับตามด้วยต้นต่อมาครับขุนช้างกินเลี้ยงครับผมนะช้างกินเลี้ยงโหสีแดงแดงพี่น้องครับ190 บาทจัดส่งฟรีมีใครรับก็เอาไปได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะแล้วต้นนี้ครับ
เหลืองใบส้ม
เหลืองใบส้มครับผมนะ
เหลืองใบส้ม
เหลืองใบส้มไม้สวยๆแบบนี้ครับกับสีเหลืองครับนี่คือไม้แดด 100% ฮะแล้วตามด้วยต้นต่อมาครับ เจ้าสัวครับเจ้าสัวครับผมนะนี่ไม้แดดฮะนายหัวไม่ค่อยอยู่แดดเท่าไหร่สีไม่ออกที่จริงงามมากพี่น้องครับเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าสัวครับผมใครรับไม้แดดก็เอาไปฮะแล้วเรามาดูไม้รำไรกันครับผมนะ นะไม้ลำไรแบบนี้ครับต้นนี้ครับผมนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับแหมตอนนี้หาดใหญ่กำลังน้ำท่วมเอาใจช่วยด้วยนะพี่น้องนะ เศรษฐีหาดใหญ่ครับผมให้ไปวันนี้ครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับ250จัดส่งฟรีครับผมนะเรามาดูต้นต่อมาครับ250ครับผมนะ นี่ต้นนี้ครับมั่งมีทรัพย์ครับผมโหใหญ่มากนะมั่งมีทรัพย์ครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะมีใครรับก็เอาไปครับในราคา250 บาทจัดส่งฟรีครับมั่งมีทรัพย์ฮะ
ลูกไม้ค่ะ
ตามด้วยลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมนี่ฮะโอ้โหใหญ่ๆแบบนี้สีแดงๆกันเลยทีเดียวครับลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมนะฟอร์มใหญ่มากต้นนี้นี่สวยเลยทีเดียวครับเป็นทรงพุ่มเลยทีเดียวครับไม้เกรดเอครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับ
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์ครับพุ่มใหญ่เลยทีเดียวครับยิ่งกัดสียิ่งแดงนะครับผมนะสำหรับโชคอุดมทรัพย์ครับนี่ไม้สวยๆเอาไปได้เลยครับโชคอุดมทรัพย์ครับผมต้นนี้ฮะนะ
โชคเหมือนกัน
เอาสีเหลืองครับ
โชคเจริญทรัพย์
โชคเจริญทรัพย์ครับผมนี่สีเหลืองสวยงามเลยทีเดียวครับใบใหญ่ใบกลมเลยทีเดียวนะพุ่มสวยมากครับสำหรับโชคเจริญทรัพย์ครับ
นี่
แล้วต้นนี้ครับ
รวยทันใจ
รวยทันใจครับผมนี่ฮะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับรวยทันใจครับเอาไปได้เลยครับรวยทันใจมีเพียงกระถางเดียวพี่น้องใครได้ไปคือผู้โชคดีเลยทีเดียวครับ
ลำนารายณ์
ตามด้วยลำนารายครับนี่ทำฟอร์มพุ่มให้คุณเลยทีเดียวครับนะลำนารายครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับผมเบอร์โทรฮะ063 697 4664ครับผมนะตามด้วยท่าฉลอมฮะท่าฉลอมครับผมต้นนี้ครับมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับผมนะสำหรับท่าฉลอมฮะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับอ่ะต้นต่อมาครับ
บ่อทองค่ะ
บ่อทองฮะเศรษฐีบ่อทองครับผมนี่เขียวเหลืองครับเศรษฐีบ่อทองโอ้โหฟอร์มพุ่มสวยมากเลยนะ250 บาทพี่น้องดูฮะนะแล้วต้นนี้ครับ
ปางทิพย์
ลูกเศรษฐีห่อทองฮะ
ปางทิพย์
ปางทิพย์ฮะขออภัยฮะนะแอดมินขานชื่อดังๆหน่อยฮะ <laughs> นายหัวลืมชื่อเอ้านะปางทิพย์ครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับผมมีใครรับก็เอาไปนะสูงด้วยนะต้นนี้ประมาณ60 เซนพี่น้องปางทิพย์ครับผม
ต่างหูชาววัง
ต่างหูชาววังมาแล้วครับนะอ้าวนี่ฮะสวยมากเลยนะฟอร์มนี้สวยสามารถออกแดดได้พี่น้องต่างหูชาววังครับใบสวยๆฮะนะอ่ะ250 บาทดูฮะสวยๆแบบนี้แล้วตามด้วยต้นนี้ครับ
ช้างเผือก
ช้างเผือกครับช้างเผือกครับผมนะสีสวยมากครับยอดเดินดีเลยทีเดียวครับสำหรับช้างเผือกครับผมนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปได้เลยช้างเผือกครับ
มั่งมีทรัพย์กระถางที่สอง
มั่งมีทรัพย์กระถางที่สองครับโหฟอร์มใหญ่ๆไปไหนเนี่ย เอามั่งมีทรัพย์ครับผมนะวันนี้ให้ไป2กระถางเลยทีเดียวมั่งมีทรัพย์กระถางที่2ครับผมนะใครรับกระถางที่1ที่2ก็บอกมาหรือจะรับทั้ง2กระถางก็เอาไปครับผมนะมั่งมีทรัพย์ครับผม
โชคเศรษฐี
ตามด้วยโชคเศรษฐีต้นที่2ครับผม
ไม่ไม่ต้นที่หนึ่งอะแหละ
นี่ ฮะ นั่นแหละ
อันนี้โชคเจริญทรัพย์
โชคเจริญทรัพย์นี่โชคเศรษฐีต้นที่1มีต้นเดียวเอาจัดไปครับผมนะแม่มันมีหลายโชคเหลือเกินเห็นไหมนี่สวยๆแบบนี้ครับผมนะ
มีแต่โชค พรุ่งนี้ก็โชคเลย
อ่ะ นี่ครับผมต้นต่อมาครับ
บางกอกเนรมิต
บางกอกนิรมิตครับผมนะสีแดงดำแบบนี้ครับไปโชว์กันได้เลยฮะหน้าบ้านหน้าเรือนนี่สวยๆแบบนี้ครับผมนะเอาไปได้เลยบางกอกนิรมิตครับ
บุษรินเหลือง
บุษลินเหลืองครับผมนี่ฮะนะสวยมากเลยนะบุษลินเหลืองนะใบเหมือนกับบุษลินแดงเลยพี่น้องครับแต่เขาเป็นสีเหลืองนะอ้าวนี่เพิ่งออกใหม่พี่น้องครับนะนานๆทีครับผมนะแล้วอย่างนี้ครับยังไม่มีของใครมากเท่าไหร่เพราะเพิ่งออกคุณจะได้เป็นคนแรกๆเลยทีเดียวอ้าวบุษลินเหลืองครับผม
บุญรักษา
ตามด้วยบุญรักษาครับนี่บุญรักษาสวยมากเลยทีเดียวครับบุญรักษาครับนะช่อใบก็นี่เหมือนกุหลาบเลยแต่เขาเป็นสีส้มนะพี่น้องนะเห็นไหมใบแน่นๆแบบนี้สีสวยๆแบบนี้แล้วก็ร่วงยากครับใบร่วงยากคนเลี้ยงไม่เป็นก็เลี้ยงได้พี่น้องเห็นไหมสวยๆเอาไปเลยครับ
ลูกไม้จ้าสวย
ตามด้วยลูกไม้ต้นที่สองครับนี่ฮะนะลูกไม้ต้นนี้ใบเหลืองพี่น้องนะอ้าวมีใครรับลูกไม้ต้นที่สองก็เอาไปครับผม
นางเอกมาแล้ว
แล้วตามด้วยนางเอกต้นนี้ครับผมนะเป็นต้นสุดท้ายครับสวยๆแบบนี้ฮะยังอีกอ่ะอ้าวนี่พิงค์เลดี้ครับนางเอกของเราครับผมนะสวยๆแบบนี้แหมฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวสำหรับพิงค์เลดี้ต้นนี้ครับ250
อ่า
บาทจัดส่งฟรีอ่ะเบอร์โทรฮะ063 697 4664นี่พระเอกครับนะต้นสุดท้ายครับผมนะนี่คุณธรรมฮะ
ธรรมคุณ ธรรมคุณ ธรรมคุณ
เอาธรรมคุณแม่ เอาธรรมคุณครับใบใหญ่ๆสีสวยๆครับลายใบสวยมากเลยทีเดียวธรรมคุณครับผมนะใครรักต้นไหนชอบต้นไหนก็เอาไปได้เลยครับพี่น้องครับนะไม้สวยๆแบบนี้รออยู่นะจ๊ะนะ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 063 697 4664 ครับบ๊ายบายครับผม